สวัสดีครับ ห้องน้ำสำเร็จรูปไฟเบอร์กลาสครับ มีหลายรุ่นหลายขนาด เริ่มต้นที่รุ่นประหยัดครับ มี สาม แบบ นั่งยอง นั่งลาดชักโครกครับ ขนาด เก้าสิบสามคูณเก้าสิบสาม สูง สองร้อยสี่สิบ เก็บของเสียได้ สี่ร้อย ลิตรครับ หลังคาโปร่งแสง หลอดไฟ กล่องตัดทิชชู่ ก๊อกน้ำ สายฉีดชำระ ต่อไปเป็นรุ่น mobile ครับ ขนาด หนึ่งร้อยสิบคูณหนึ่งร้อยสิบ สูง สองร้อยสี่สิบ ถึง สองร้อยหกสิบ มี สาม แบบครับ นั่งยอง นั่งลาดชักโครกครับ อุปกรณ์ภายในต่อไว้ครบครัน เพิ่มพัดลมดูดอากาศ อ่างล้างมือกระจกสองหน้าครับ สายฉีดชำระกล่องทิชชู่หลอดไฟต่อไว้เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเป็นรุ่นใหญ่พิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงครับ รุ่น วี ไอ พี ครับ ขนาดเมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบ สูง สองเมตรสี่สิบ เก็บของเสียได้ ห้าร้อย ลิตรครับ ก๊อกน้ำสายฉีดชำระกล่องทิชชู่หลอดไฟกระจกสองหน้าอ่างล้างมือพัดลมดูดอากาศเพิ่มฝักบัวอาบน้ำครับ อุปกรณ์ภายในต่อไว้ครบครันครับ ลูกค้าต้องการเป็นชักโครกนั่งลาดนั่งยอง สามารถทำให้ได้ครับ ลูกค้าสามารถสั่งให้ติดตั้งอุปกรณ์ซ้ายขวาหน้าหลังได้ตามต้องการ เลือกสีได้ตามต้องการครับ มีระบบประปาเดินไว้ให้เรียบร้อยครับ พร้อมทั้งจุด service ในการดูดของเสีย ต่อไปเป็นรุ่นฐานเรียบครับ ขนาดเมตรสิบคูณเมตรสามสิบสูงสองเมตรสี่สิบถังเก็บของเสีย สองร้อย ลิตร เหมาะกับการต่อตรงลงถังบำบัดครับ อุปกรณ์ภายในครับ ก๊อกน้ำ สายฉีดชำระ กล่องทิชชู่ หลอดไฟ พัดลมดูดอากาศ ฝักบัวอาบน้ำ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหญ่พิเศษครับ เป็นฐานเรียบครับ อันนี้เป็นด้านหลังครับ ด้านหลังทุกรุ่นเหมือนกันครับ มีท่อน้ำดี ท่อน้ำเสีย ท่อน้ำทิ้ง ท่อระบายอากาศ ต่อไว้เรียบร้อยครับ ยังมีอีกหลายรุ่นนะครับ สามารถมาดูสินค้าได้ที่ถนนพุทธมณฑลสายสี่ครับ ออฟฟิศสามารถเปิดรองรับลูกค้าได้แล้วครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ หนึ่ง สี่ เก้า สี่ สอง สิงห์ครับ